เฮียฮะเฮียโทนี่สวัสดีฮะ
สวัสดีครับข้าวหลาม แล้ว
เฮียน็อตมีอะไรจะมาบอก
ฮะ ว่าไง
ตอนนี้พี่มิ้นปลอมตัวเป็นคนอื่นอยู่น็อตมาบอกเฮียก่อนเฮียอย่าเฮียทำเป็นไม่รู้จักนะ คนผมสีแดงหัวมาม่าเฮียเปล่า เขาจะแกล้งเฮีย
โอเคได้ <laughs> ไอ้ยี่นี่น่ารักเกินแบบนี้ <laughs> โอ้ยชีวิตกูเจอแต่อะไรวะเนี่ยช่วงนี้ หรือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ววะ
Hello.
ครับสวัสดีครับ
Hello boy.
เจอตอนประเทศเปิดแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อะไรไม่รู้สวัสดีครับ โอเค
ฮัลโหลค่ะ
เจอที่นู่นวะ พูดได้คำเดียว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลที่รักทำอะไรอ่ะ
ค่ะ ล้างหิน
ล้างหิน
ใช่ล้างหิน
ล้างหิน
อ่ะฮะ
อะไรนะเดี๋ยวเขาไปหาแล้วเดี๋ยวเขา จะออกประเทศนะ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะไปธุระ
แล้วจะมาอีกไหมคะ
ไม่ได้มาแล้วค่ะที่รัก น่าจะเจอกันพรุ่งนี้เลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาไปหาที่ล้างหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมไม่มีเวลาให้เลย ไม่มีเวลาให้เลยขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็ อะไรที่พิมพ์มาบอกว่าก่อนเลยที่เขาเห็นนะคืออะไร
ฮะ
มีหน่อย อ่ะ
คะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าก่อนเลยประเทศที่เขาเห็นคืออะไรฮะ
เห็นอยู่กับสาวสองคน
อยู่กับสาวสองคน อ๋อเออ มีคนหนึ่งที่พูดแบบฮัลโหลบอยอะไรไม่รู้ แล้วก็อีกคนก็ไม่ได้คุยนะหัวแดงมั้ง ทำไมเหรอที่รัก
ความจำดีซะด้วย ไม่ ป้าก็เห็นว่าผู้หญิงเขาไปหาแต่เราก็ สวัสดีครับเฉยๆแล้วก็ บอกให้คุย แล้วก็เพลอ
รู้ได้ไงว่าพูดดีครับ
ได้ยินก็แอบอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ้าวแล้วให้เขาพูดอะไรเยอะกว่านั้นนะ
น่ารักจังเลย
ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีอะไร
อะไรของที่รักเนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะ ก็คิดถึงมากๆเลย
เอ๊ะจึงเหมือนกันครับมา
เข้าใจแหละช่วงเทศกาลอีเวนต์เยอะละสิ
อืมช่วงนี้มีตังค์ปัญหานิดหน่อยไปนะ เขาไปนะครับรักนะ
พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ
เราอะพักผ่อนเยอะด้วย มาวิปอนไม่ต้องรีบตีก็ได้แต่พักผ่อนให้พอก่อน แล้วค่อยตี เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ไม่มีตังค์แล้ว หาตังค์อยู่
ไม่มีตังค์หรอ
ใช่ ในบัญชีมี0 บาท <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ ควักโทรศัพท์แต่มีกระเป๋าติดมาด้วยคืออะไรอ่ะ
เข้าไปแล้วนะ
ฮะ
ไปแล้ว
เอ้าเอาตังค์มาให้ทำไม
ไม่เก็บไว้ใช้จะเป็นค่าจ้างเขาจะจ้างมาหลอมคอปเปอร์แต่เขารีบไปอ่ะ
จ้ะ โอเคค่ะ
ครับแล้วนะ
แล้วเจอกันนะคะ
เอาแล้วก็บอกเพียงบอกเขาไปแล้วกันนะครับ คิดถึงนะครับ
แล้วนะคะคิดถึงมาก
ไม่ต้องห่วง ถ้าสมมติเขามีคนอื่นเดี๋ยวเขาบอก ถ้าเขามีคนอื่นเดี๋ยวเขาบอกเลยไหม
ๆฮะ โอเคอย่างน้อยก็บอกแล้วว่า
<laughs> ไปแล้วครับ
แล้วเจอกันค่ะ
เจอกันครับ เจ้าหลาม
ฮะ
ฝากดูด้วยไปละ
โอเคฮะเฮียไปแล้วเหรอ
เจอกันน้องชายไปแล้วครับ
สวัสดีฮะ
นะครับ
พี่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย เออช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ในโลก GTA เท่าไหร่นะ